สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ บีดมาดู ไร่นะคะ ไร่หน้าแล้งเดือน ปลายเดือนมีนานะคะ อันนี้ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นตะขบ นี่คือท้ายไร่ที่บีดเคยถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้ อะไรล่ะ มันน่าจะเป็นต้นตะขบเนาะ ดูจากลูกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะเคยเห็นที่กรุงเทพก็เป็นแบบนี้นี่ นี่คือต้นตะขบ บีดไม่รู้ว่าเป็นต้นตะขบบีดก็เลยหัก พอมาดูจริงๆแล้วมันคือต้นตะขบนะคะ อันนี้คือเราไม่มีอาวุธอะไรมาเลยมาถึงเมื่อคืนก็นอนในรถเพราะว่าไม่มีบ้านพักที่นี่เนาะ มาถึง ออกจากกรุงเทพ12เนาะ เที่ยงพอดี 12 นาฬิกา ไม่ใช่เที่ยงคืน ตอนเที่ยงแหละเที่ยงวันพอดีเลยออกจากบ้าน มาถึง ไร่ที่สกลนครนี่เกือบ6 ทุ่มอะค่ะ 5 ทุ่ม 50 กว่านาทีอีกพูดง่ายๆว่าก็6 ทุ่มอะเพื่อนๆค่ะ คือเราไม่ได้แทบไม่ได้พักรถเลยพักในปั๊มน้ำมันแค่ เติมน้ำมันแล้วก็เข้าห้องน้ำไม่กี่ครั้งประมาณ2 ครั้ง แต่ว่ารถ เขาซ่อมแซมถนนนะคะในถนนมิตรภาพบางจุดเนาะ บีจะให้ดูว่าหน้าแล้งของที่นี่เป็นยังไง คลิปบีดอาจจะที่ผ่านๆมานะคะอาจจะเป็นคลิปที่ไร้สาระเนาะ บีจะให้ดูโดยรวมเป็นแบบนี้นะคะ จะมองทะลุปุโปร่งหมดเลยแต่ว่า บีดไม่แน่ใจว่าจะมีคนมาแอบเผาป่าอีกหรือเปล่า อันนี้เราขุดคลองรอบแล้วแต่ว่าถ้าคนจังไรไฟไหม้เนี่ย <laughs> มันก็ไม่น่าจะเหลือ อันนี้คือพุ่มอิทกกับต้นมะค่าแต้ต้นนั้นอะ 7 โมงกว่าๆที่นี่นะคะจริงๆบีดตื่นตั้งนานแล้วบีดนอนไม่หลับหรอกนอนในรถ เอากระจกรถลงแล้วก็ นอนไม่ค่อยหลับอะเพื่อนๆเพราะว่าเราไม่ได้เอาเต็นท์มาเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาดูไร่เนาะเรามาธุระ บีดมาธุระมาทำธุระที่ขอนแก่นด้วยแล้วก็ ไม่ได้เข้าทางอุดรปกติบีดมาขอนแก่นแล้วบีดจะมาอุดรแล้วก็มา เส้น22ยาวๆเลยมาถึงไร่บีดเลยนะ ทีนี้ มันช้าเพื่อนๆค่ะ ก็เลยมาทางภูพานอย่างคลิปที่บีด ออกไปที่แล้วก็คือภูพานแบบมืดๆแต่ว่าช่วงภูพานก็จะมาถึงประมาณ4 ทุ่มกว่านะ4 ทุ่มกว่ายังไม่5 ทุ่มเนี่ยก็คือมีรถอยู่ อันนี้คือโดยรวมของภาพรวมๆของท้ายไร่นะคะ อันนี้ท้ายไร่บีดแล้วบีดยืนอยู่เนี่ย ที่บีดเคยถ่ายให้ดูสวยๆเพื่อนๆค่ะก็คือตรงนี้แหละ แต่ว่ามาคานี้น่ะ บีดไม่รู้ว่าต้นหอนไก่หายไปไหนหมด <laughs> ต้นหอนไก่ที่สวยๆที่บีเคยถ่ายอ่ะเดี๋ยวจะเพื่อนจะบอกว่าบีโกหกหรือเปล่า อันนี้สภาพเป็นแบบนี้เพื่อนๆแล้วบีก็ไม่ได้เอามีดมาด้วย นี่ ไม่มีมีดไม่มีอะไรแมคโครที่เขาล้มไว้ก็อยู่ในป่าแบบนี้รกๆแบบนี้ มีคนเข้าไหมก็มีรอยคนเข้าฟืนที่เราตัดไว้ที่ไม้ที่เราตัดไว้น่ะ กองไว้ปรากฏว่า ชาวบ้านน่าจะหนาวแล้วก็ ลัดลอบเข้ามา คงจะโยนข้าม เพราะว่า ข้างๆรั้วที่ เจ้าของที่เราซื้อด้วยเขาขอเป็นทางเข้าไร่เขาอีกเนาะ อยู่ท้ายไร่เขาฝั่งนู้นนะคะ ก็เลยเป็นอันว่าตรงเนี้ยที่เขาขอที่ไว้แล้วก็ บีดเอาแมคโคร มาดันเนาะไม่ใช่มาดัน เอาอะไรอะ บีดเอา รถไถมาดันก่อนที่จะ ไร้สาระหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะเอารถไถมาดันก่อนที่จะล้อมรั้วเนี่ย มันเป็น อันว่าเจ้าของที่เขาไม่เข้าทางนี้เลย คนที่เข้าก็คือพวกมาหาของป่าแล้วก็ขับมอไซค์เข้ามา แล้วก็ขับซาเล้งซาเล้งเข้ามามาหาขโมยฟืนเราได้สบายเลย อันนี้คือมันเป็นจุดอ่อนของที่นี่เลยถามว่าบิดเบื่อไหมบิดเบื่อมาก พอเห็นคนทำนิสัยแบบนี้บิดเบื่อแล้วก็ มาเผาป่าตัดต้นไม้หรือว่าแม้กระทั่งอะไรที่เรา ฟืนที่เรากองไว้เนี่ย ข้ามรั้วมาแล้วก็คงจะโยนออกรั้วข้างนอกคงจะมีไม่ต่ำกว่า2 คนนะมาที ก็คนโยนไปแล้วก็อีก รถก็คงจะเก็บใส่ซาเล้งอะบีดว่านะ เพราะว่าช่วงที่บีดมาช่วงหนาวๆอะโอ้โห เหมือนหน้าเห็ดเลยเพื่อนค่ะ หน้าเห็ดก็เห็นมอไซค์ซ้อนกันแล้วก็ถือเสียมน้อยใช่ไหมเหมือนที่หาเห็ดก็ถือข้องถือตะกร้า แต่ตอนที่หน้าหนาวมาน่ะปรากฏว่าเห็นซาเล้งกับ <laughs> ซาเล้งแต่ละคันน่ะก็มีคนนั่ง2 คนไม่มีคนนั่งคนเดียวหรอกเหมือนหาเห็ดนั่งซ้อนกันส่วนมาก ถือคนนึงก็ถือตะกร้าให้กันอะไรเงี้ย นั่นแหละมันเป็นภาพที่ว่า หาแบบ ไม่ได้ไปหาสวนของตัวเองหรอกเพื่อนๆดูแล้วหาสวนที่เขาตัดทิ้งไว้เขาตัดไว้หรือเขา แม้แต่สวนที่เขาล้อมรั้วก็ยังเข้าได้พูดแบบนี้ดีกว่า คนหน้าด้านนี่สามารถขโมยได้หมดแต่คนกรุงเทพเขาไม่ขโมยกันแบบนี้อันนี้บีบไม่ได้ว่าเหมาหมดของคนต่างจังหวัดนะคนต่างจังหวัดนิสัยดีๆก็มี คนที่นิสัยพันธานอันธพาลก็เยอะบอกงี้ดีกว่าเนาะ นี่แหละเดี๋ยวบีบขอ พิจารณาต้นไม้แถวนี้ก่อนว่าจะเอาจอบมาสับลงดีไหมซึ่งมันรกมาก ต้นไม้แดงที่เราทำที่กันไฟไว้ก็ ใบไม้ร่วงอย่างนี้เลย อันนี้ที่ร่วงๆนี่บีดบอกก่อนเขาไม่ได้ตายนะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ที่ร่วงๆไม่ได้เป็นไม้ตายนะ ที่ร่วงๆนี่คือ เขาผลัดใบเพื่อความอยู่รอดของเขานี่ นี่เขาผลัดใบ ผลัดใบเสร็จเขาก็จะเขียวเหมือนป่านู้นนะคะ เห็นไหม ยอดอ่อนเพิ่งขึ้น ก็คงจะไม่มีอะไรมาก ก็คงจะพยายามมาดูให้บ่อยที่สุด เพราะว่าทำไงอ่ะ เพราะเราชอบป่าเนาะ เราชอบป่าเลยต้องเป็น อันนี้โคนไม้นะคะ โคนไม้ที่ว่า อันนี้ แมคโครล้มเขา แต่เรายังไม่ได้ตัดเลย ถ้าเขาเผาป่านี่ก็คงจะเกลี้ยงแล้ว เพราะว่ามันแห้งหมดแล้ว แต่ที่ไม้โค่นๆไว้ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ทักทายยาวๆแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ทักทาย ทักทาย ถ้าไปตอบคลิปช้าก็ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าบีก็จะ เป็นคลิปบันทึกความทรงจำเป็นส่วนมากเนาะ แล้วก็ ลงแบบบันทึกไว้แบบนี้ ว่าในอนาคตมันจะเป็นแบบไหน อดีตเป็นแบบนี้ อนาคตจะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ เมื่อตอนนี้วันนี้เป็นอดีตแล้ว แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ